สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงค่าเปอร์เซ็นต์การแจกแจงแบบไคสแควร์ ปกติแล้วค่าไคสแควร์จะใช้ในกรณีที่เราต้องการทดสอบสมมุติฐานสำหรับประชากรเดี่ยว ในกรณีที่เราต้องการทดสอบในส่วนของค่าความแปรปรวนนั่นเอง ซึ่งปกติแล้วนะครับในการแจกแจงแบบไคสแควร์เนี่ยนะครับ บริเวณทางขวามือนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของค่าอัลฟาหรือค่านัยสำคัญ ซึ่งปกติแล้วการเปิดตารางค่าไคสแควร์มักจะเปิดตารางโดยที่พื้นที่แรงเงานะครับจะอยู่ทางด้านทางขวามือนั่นเอง สำหรับในส่วนของการแจกแจงแบบไคสแควร์จะมีตารางเป็นแบบนี้ นั่นก็คือในส่วนของ degree of freedom นะครับหรือค่า df ตัวนี้ก็คือในส่วนขององศาเสรี เป็นในส่วนของคอลัมน์ที่อยู่ทางซ้ายมือ จากนั้นนะครับในคอลัมน์ถัดมานะครับก็คือจะเป็นในส่วนของค่าไคสแควร์ในส่วนของค่าอัลฟาต่างๆ หรือนัยสำคัญต่างๆ ตั้งแต่ 0.995 ไปเรื่อยๆ จนถึง 0.005 มาลองดูโจทย์ในข้อนี้นะครับ ในโจทย์ในข้อนี้นะครับ เราต้องการรู้ว่าค่าไคสแควร์ที่อัลฟาเท่ากับ 0.05 และองศาเสรีเท่ากับ 17 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จากตารางนะครับ เราก็จะพบว่า ที่ค่าไคสแควร์เท่ากับนัยสำคัญ 0.05 เนี่ยนะครับ แล้วก็ในส่วนของค่าองศาเสรีเท่ากับ 17 เราจะพบว่าค่าไคสแควร์มีค่าเท่ากับ 27.587 เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้นะครับ ก็คือค่าไคสแควร์ที่อัลฟาเท่ากับ 0.05 และองศาเสรีเท่ากับ 17 จะมีค่าเท่ากับ 27.587 นั่นเอง มาดูในกรณีที่เราหาค่าความน่าจะเป็นกันบ้าง ในกรณีที่เราหาค่าความน่าจะเป็น เราจะใช้พื้นที่ในการแรงเงาใต้กราฟเป็นตัวบอกว่าค่าความน่าจะเป็นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โดยปกติแล้วค่าไคสแควร์พื้นที่แรงเงาถ้าเป็นในส่วนของการเปิดตารางจะแรงเงาทางขวามือ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับพื้นที่แรงเงาบริเวณนี้ก็คือเป็นในส่วนของค่าอัลฟานั่นเอง มันจะมีวิธีการคล้ายๆกับตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ แต่วิธีการนี้จะเป็นการเปิดย้อนกลับ มาดูกรณีนี้ครับ สมมุตินะครับว่าเราต้องการหาค่าความน่าจะเป็นนะครับที่ ค่าไคสแควร์มากกว่า 3.49 และองศาเสรีเท่ากับ 8 เพราะฉะนั้นเราดูก่อนเลยครับว่าองศาเสรีเท่ากับ 8 เนี่ยนะครับ เราจะพบค่าไคสแควร์ที่ 3.49 หรือไม่ บังเอิญว่าข้อนี้ผมไล่ไปเรื่อยๆครับ เราพบว่าค่าไคสแควร์มีค่าเท่ากับ 3.49 อยู่บริเวณนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องย้อนกลับไปดูครับว่ากรณีนี้ค่าอัลฟามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งเราจะพบว่าค่าอัลฟานะครับมันมีค่าเท่ากับ 0.9 นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ ค่าไคสแควร์ข้อนี้นะครับเป็นการบ่งบอกว่า ค่าความน่าจะเป็นที่ค่าไคสแควร์มากกว่า 3.49 และองศาเสรีเท่ากับ 8 เนี่ยนะครับมีค่าความน่าจะเป็นเท่ากับ 0.9 นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นกรณีนี้นะครับเป็นเครื่องหมายมากกว่าเนี่ยนะครับเราสามารถเปิดในส่วนของค่าตารางได้เลย ถ้าสมมุติว่าเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าเนี่ยนะครับบริเวณพื้นที่แรงเงาใต้กราฟจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับแต่ทีนี้ครับปกติแล้วการเปิดตารางไคสแควร์เนี่ยนะครับ เรามักจะพิจารณาในส่วนของการแรงเงาทางขวามือ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในข้อนี้อาจจะต้อง มีวิธีการที่ประยุกต์นิดนึงครับก็คือเราจะต้องเอาพื้นที่ทั้งหมดครับ ลบด้วยพื้นที่ที่มันแรงเงาทางขวามือนั่นเอง เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ครับเราก็จะต้องหาว่าที่ค่าไคสแควร์เท่ากับ 23.21 เนี่ยนะครับมันตรงกับค่าอัลฟาที่เท่าไหร่ จากนั้นเราก็เอาพื้นที่ทั้งหมดมาลบพื้นที่ที่มันแรงเงาทางขวามือ เท่านี้เราก็จะได้คำตอบข้อนี้แล้ว จากตารางนะครับที่องศาเสรีเท่ากับ 10 เราจะพบว่าค่าไคสแควร์เท่ากับ 23.21 เนี่ยนะครับจะอยู่ณบริเวณนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับมันจะพบว่าค่าอัลฟานะครับจะมีค่าเท่ากับ 0.01 เพราะฉะนั้นคำตอบครับก็คือ พื้นที่แรงเงาทางด้านซ้ายจะเท่ากับพื้นที่แรงเงาทั้งหมดซึ่งมีค่าเท่ากับ 1 ลบด้วยพื้นที่แรงเงาทางด้านขวา ที่เป็นเครื่องหมายมากกว่า เพราะฉะนั้นกรณีนี้ครับ 1 ลบด้วยตารางที่เราเปิดมาได้นะครับค่าอัลฟาที่เราเปิดมาได้ เพราะฉะนั้น 1 ลบด้วย 0.01 เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ 0.99 นั่นเอง สำหรับในกรณีนี้นะครับเป็นกรณีที่การหาในส่วนของความน่าจะเป็นที่ค่าไคสแควร์อยู่ระหว่างค่าใดค่าหนึ่ง ซึ่งในกรณีนี้ครับถ้าสมมุติว่าเราวาดกราฟนะครับพื้นที่แรงเงาเนี่ยนะครับจะอยู่ระหว่างค่าใดค่าหนึ่งตามนี้ ฉะนั้นแล้วครับในกรณีนี้ครับถ้าสมมุติว่าผมอยากหาพื้นที่แรงเงาที่อยู่ระหว่างค่าใดค่าหนึ่งตรงนี้นะครับมันก็คือพื้นที่แรงเงาที่แรงเงาไปทางตรงนี้นะครับก็คือพื้นที่แรงเงาที่เป็นค่ามากนะครับลบด้วยพื้นที่แรงเงาที่เป็นค่าน้อยก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ครับผมจะต้องหาค่าไคสแควร์นะครับที่มันมีค่ามากกว่า 7.79 นะครับลบด้วยค่าไคสแควร์ที่มีค่ามากกว่า 23.68 นะครับ แล้วเอา 2 ตัวนี้มาลบกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ เนื่องจากว่าข้อนี้เป็นในเรื่องขององศาเสรีเท่ากับ 14 เพราะฉะนั้นผมจึงเปิดที่องศาเสรีเท่ากับ 14 แล้วผมก็ดูว่าที่ค่าไคสแควร์มันมากกว่า 7.79 เนี่ยนะครับ มันจะพบค่าอัลฟาเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งตัวนี้นะครับผมพบว่าค่าอัลฟานะครับมันมีค่าเท่ากับ 0.9 และในกรณีที่ค่าไคสแควร์มากกว่า 23.68 มันมีค่าอัลฟาเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ผมพบว่ามันมีค่าเท่ากับ 0.05 เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ครับเราต้องการหาพื้นที่ระหว่างตัวนี้นะครับ เราต้องเอาในกรณีที่เป็นพื้นที่ค่าไคสแควร์มากกว่า 7.79 ลบด้วยพื้นที่ที่ค่าไคสแควร์มากกว่า 23.68 นั่นเอง เพราะฉะนั้นกรณีนี้ครับผมเปิดตารางในส่วนของค่าอัลฟามาแล้วนะครับ เราก็จะพบว่าในกรณีนี้ครับ 0.9 ลบด้วย 0.05 นะครับ มันเลยมีค่าเท่ากับ 0.85 นั่นเอง